สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่
เราจะไปหาเตาแบบเตาย่างเตาเตาเตาที่ใส่ถ่านนะคะ วันนี้จะปิ้งอะไรครับ
หนูคงไม่หนู
ไม่รู้ว่าเตาซื้อที่ไหนก็เลยเมื่อกี้ไปแอบถามร้านข้าวมาเขาบอกว่าขับตรงเข้าไปในซอยเลยเดี๋ยวเจอเองจะเจอไว้อะพี่
ข้างทางเขาบอกให้ดูข้างทางเอาไว้
ไปค่ะไปตามหาเตาบาร์บีคิวไปค่ะ เห็นเตาบ้างหรือยังครับ
ไม่มีเขาไม่ขายเดี๋ยวไม่ขายฝั่งนี้ก็ไม่ขายฝั่งนี้ก็ไม่ขาย
เอาเอาแล้วกุ๊กจะเอาอะไรปิ้งอะไหนอะร้านแก๊สอะพี่ได้ ร้านขายเตาแก๊สเตาถ่านอะ
นั่นน่ะ
พี่ไดนุ่งไงฝั่งนู้น พี่ไดขับรถไปเร็วไปเร็วเตาปิ้งบาร์บีคิวเตาบาร์บีคิวของกุ๊ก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 ป้าป้าจอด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 ตรงนี้เห็นตะกงจับหนู
นู่นไงตรงนู้นมีมีสูงกว่าเตี้ย
ไปไปไปลงไปดูกันค่ะ
ตั้งกองจับหนู นั่นไงตบไปไม่เชื่อ
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
นี่ถามเขาซิเตานี้เท่าไหร่ครับ
เอาวันนี้เท่าไหร่คะ
เขาขายห้าร้อยสามสิบแต่ตอนเขาเหลือห้าร้อยนะคะ ดีใจได้ลดตั้งสามสิบบาท
นี่อะไรอ่ะ
นี่ที่ใต้ไว้เวลา
อ๋อ
ไว้จุด
เรา
ไว้จุด
ถ่าน
จุดมันจะได้ติด
โอเค
ใครเคยเรียนลูกเสือเนตรนารีน่าจะเคยได้ใช้ใครเคยได้ใช้คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
เร็วขึ้น
เรา
อะไร
ได้เตาแล้ว
เย้ได้เตาแล้ว ตอนนี้เรากำลังทำการ เสียบไม้เพื่อจะไปขายใช่ไหมคะพ่อค้าขายหมูปิ้งเก่านะคะ
ขาดทุนแน่นอนอ่ะเสียแบบเนี้ย
หมูเสียบหมู อันนี้นะเดี๋ยวให้น้องเดียวเป็นคนย่างทั้งหมดเลยโอเคไหมครับ มีทั้งหมูและไก่เลยนะคะ
มีทั้งเสียบสวยและไม่สวยด้วยนะครับปลาไดไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับวันนี้แม่ฝนเขาบอกว่า เขาจะโชว์
ใครเป็นชาวลูกเสือเนตรนารีที่เคยเรียน
ที่ไม่เคยเรียนลูกเสือเนตรนารี
เคยเรียนทุกคนมันตอนนั้นที่เคยใช้อ่ะ
มันจะเป็นก้อนมาให้อันนี้ก็ก็เราในเมื่อเราไม่ได้ซื้อในห้างอ่ะ
เออ อันนี้ อันนี้คือไม้ขีดนะลูก นี่ไม่ควรใช้
อ่า อะไรฮะ
ใช้ไม่ได้ใช้นาน
พอแล้วแค่นั้นก็ติดแล้ว ที่ใต้อ่ะ
พัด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 เดี๋ยวพัดเดี๋ยวพัด
อย่าพึ่ง
ติดแล้ว เดี๋ยวพัดตัวเอง
เร็วพัดลูกอ่า เดวดับแล้ว
ไงล่ะไงล่ะเจออิทธิฤทธิ์กุ๊กป่วนบ้างอ่ะเป็นไงล่ะ
จะได้กินไหมเนี่ยลูกฮะ อย่าเพิ่งพัด
เนี่ยนะอ่ะคนเขาเซียนดูคนเซียนเขาทำนะคะ
อย่าไปเดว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  มันก็ไม่ต้องกินแล้วนะวันเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องย่างมาแล้ว ถ้าเดี๋ยวผัดไฟมันจะไม่ติดนะ
ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะลูก
ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
คนเก่งคนเซียนคนเคย
มันติดอยู่ไม่ใช่ไม่ติดใจเย็นๆลูกมันติดอยู่
ได้แล้วใช่ไหม
ต้องพัดแล้วลูก
อืมพัดพัดเร็ว
อือหืออือหือพี่ถ่ายเลย
อ่างั้นแหละ งั้นแหละ
พี่ถ่ายเลย
มันจะดับหรือเปล่า
อ่าไม่ดับแล้วลูกพัดเลยพัดเลย
มีไฟแล้วมีไฟแล้วลูก
พัดได้แล้วเหรอ
อืมพัดได้แล้ว
ตอนนี้ลมพัดควันเต็มหน้าแม่เลยลูก อันเนี้ยมันไม่ชอบนอนตรงนะพี่
มันตะแคง
ใช่ ทำไมพี่ไม่ทำไมเนี่ยก่อนอ่ะพี่เล่นเลยอ่ะโอ้โห
โทษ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 เอาใหม่เอาใหม่
อันเนี้ยมันมันไม่ชอบนอนตรงนะพี่
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันเป็นตะแคง
ตะแกรง
เปล่าตั้งเสร็จแล้วได้ย่างกันแล้วนะคะ
แต่หมูรู้สึกมันน้อยจังเรียกว่าตรงแบบให้มันอยู่อย่างนี้เลยลูกมันจะได้โดนไฟหน่อย
ไอ้พวกไก่พวกนี้มันหมักไหมอ่ะ
กินได้หนูกินได้
เอาเหรอ
อืม
จะหมักไหมอ่ะ
หมักแต่หนูกินได้หมักให้หนูกินได้ไง
เอา อ๋อหมักแบบหนูกินได้เหรอ
อืม
ฮะ
จริง
เอาหมักยังไงหนูกินได้
เนี่ยไหม้แล้วเห็นไหม
เฮ้ยนี่ไง
เออเดี๋ยวจะได้กินแล้วลูก
สวน
อีกด้านหนึ่งก่อนไม่แล้วพี่ได
เดี๋ยวกินเร็วอือ
กินเลย
ยืดดิต้องขึ้นครึ่งนึงแล้วยืดออกมาดิโหป๊าป๊านี่ ใช่
เออสวยมาก
อ๋อร้อน
เป่าเป่าปุ๊บปุ๊บ เป็นไงลูก อร่อยไหมครับกุ๊กกุ๊ก
กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
นุ่มๆกรอบกรอบ
เฮ้ยละลาย
ไฟมันแรง
มาชเมลโล่ของน้องเดล ไหน อร่อยปะครับ กินไปกี่ลูกแล้วเนี่ย ดึงดึงเลยดึงดึงเลยดึงดึงเลย
อันนี้รายการทำอาหารของพวกเรา
หนูทำอะไรบ้างครับวันนี้ หนูได้ทำอะไรบ้าง
ไม่ทำอะไรเลย
เอาเป็นยังไง
อร่อย
ดูสิดูหน้าตามีความสุขเหลือเกิน
ขอจานหน่อยครับ
ปังค่ะ
ไก่ได้แล้วไก่ได้แล้ว
ไม่สนใจแล้วเขาไม่สนใจแล้วเขาจะกินแล้ว
แม่หิว
งำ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 ก็ถ่ายอีกไหมครับ
คุณไม่ถ่ายคุณก็กินแล้ว
กุ๊กจะกินแล้วนะเป็นกุ๊กป่วนที่ไม่ป่วนนะวันนี้งั้นคลิปนี้ไม่ต้องเป็นกุ๊กป่วนแล้วกันเนาะ คลิปนี้เปลี่ยนเป็นเป็นอะไรดีป่ะป๊าน้องเดลป่วนชวนชิมนะฮะโอเคไหม <laughs> ได้ปะได้ปะ อ่ะทุกคนคลิปนี้เราขอตัวไปกินดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยมันยั่วตายั่วใจถ้ามีข้าวเหนียวก็คงจะดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวบอกคนดูหน่อยถ้าชอบอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ ลูกไม่พูดด้วยอ่ะ ดูดิ
อร่อยเหรอครับ เข้าไปกินในบ้าน
อ่ะพูดให้หน่อย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกุ้งกิ้งกุ้งกริ๊ง รมควันกล้องทำไม
อย่าลืมกดนะ กดเลย จะจะจะเฮ้ยบ๊ายบาย
วันนี้ดูเนียนมาก